สวัสดีครับวันนี้ผมพามาวิ่งว่าวกันครับ ตอนนี้ลืมใส่หางครับ
เป็นสองห้องลืมหางนะครับตัวนี้ ขนาด1.90 ม โอเคเดี๋ยวไปดูตอนวิ่งเลย เป็นยังไง
ตึงมากเลยครับตอนนี้
ตึงมากเลยปะ
แต่ก็เมื่อกี้ก็ไม่ได้ถ่ายนะครับเพราะเมื่อกี้ลมกระโชกครับ วิ่งน่าจะ3 ครั้งครับ
นิ่งละ
ครับของเพื่อนไม่รู้
ตัวนี้ของเพื่อนน้องมาร์ท ขึ้นพร้อมๆกันเมื่อกี้ ดูของเรา แสงก็ไม่ พอเท่าไหร่ เอาเสื้อขึ้นไป
โอ้ my god มากระชากมาด่ะ
ค่อยขึ้นดิ
เบา เอ๊ะว่าวิบอสเหรอนะ กีฬา
เอาขึ้นเอาขึ้น เอาตึงอีกแล้ว หนักไหม
หนักอยู่ครับแต่ไม่หนักเท่าไหร่
เอาขึ้น
ก็พอดึงไหวครับ นี่เชือกสำคัญครับ ครับตึงอีกแล้วครับ
ตึงมากเลยใช่ไหม
ครับ นี่ครับเป็นตัวที่สองพี่ผมมาพอดีครับพี่ผมก็เลยวิ่งให้ครับนี่ครับ ปลาตัวที่สองขึ้นแล้ว สายไฟนะครับวันนี้ นี่ครับ ไปถามคนวิ่งกันเลยครับว่าเป็นยังไง
โอ้ดึงอยู่ครับดึงอยู่แต่ดึงไม่ค่อยแรงนะครับ
เดี๋ยวเพิ่งเอาขึ้นครับให้มันตึงก่อนให้มันตึงมากๆก่อน นี่ครับพี่ผม
สวยมากเลยครับสี
เดี๋ยวซูมไปให้ดูนะครับนี่ มันก็จะใส่อยู่ครับลมมัน
ลมแรงอยู่นะครับ
กระโชก
ดึงเท่าไหร่
วิ่งครับวิ่งครับวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งครับ มาแล้วเชียว
มันไม่ตึงวะ จอด